เดินใหญ่ตะละเนาะ ไม้อิหยังบุ
ไม่อะไร
คือแน่นดีแท้
แหนมนี่เลยไม่เบา
ติ คือจั่งเป็นเลื่อยง่ายๆ
ๆไม่เบา
นั่นละท่อนหนึ่ง ดังเตาใหญ่พอดี อยู่นี่สามสี่อัน เออมันนั่นคมขนาดนั้นเนาะ นี่ทุกคนบรรยากาศรอบนอกนะคะ ท้องฟ้าสีฟ้า มื้อนี้บ่หนาวเด้อมื้อนี้ร้อน ประติมากรรมไม้ขอนที่สวยงาม โอเค กะว่ารถหนึ่งพอดีไหม
อืม
ตรงนู้นด้วยกองหนึ่ง มันสิรถเหรอฮะ ยายว่าเอาแต่ที่กองเด้อคุณเอ้ย ที่เรากองไว้
ขึ้นหน่อยก็ไร
เออจังเอา คุณยายไปก่อน ละดนหนึ่งพอดี
โอเคแล้วมันดี
สุดยอดเลยเนาะ ไปตาดอนขนขึ้นเลยค่ะ ทุกคน เที่ยวเดียวเขาก็เพียงพอแล้ว นั่งสมุนเขาเนี่ย
ใครก็อิจฉาเรา
ฮัลโหล ตูครับ สวัสดีครับโอ้ยกลัวกล้องแม่อื้อโอ้ย เอานอนโชว์อีกต่างหากอึ๊บเอาเชอะเชอะ เชอะเชอะเอาโชว์โชว์ โชว์เร็วๆ โชว์ ไปเถอะทุกคน ทำงานให้มัน เร็วๆหน่อย ชักช้าอยู่นั่นแหละ
ไม่รู้ใครบ่น
ฉันนี่แหละ
เอาฟืนไปฟิงไฟหนาว
หนาวยังฮ้อนแล้วจ้ะ
หนาว ยังไม่หมดง่ายเหรอ
หมดอะไรมันก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อน
มันมาเป็นละลอกเชื่อดิ ผมเรียนมา
เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนนะทุกคน
ผมเรียนมา
เอาฟืนน้อยไปด้วยนะ ใส่ข้างบน มันไปได้ไหมมีที่มัดไหมล่ะ พูดเสมุนนอนรออยู่ เดี๋ยวย้ายก็เอาซาเล้งมาเอา
เจ้านี่ไหม
เดี๋ยวย้ายตามมา
ได้สิมาบ่
ถ้าว่ามาก่อนโลด แล้วสิอยู่เฮียนได้มันทันได้คำ แล้วว่าแล้วสิมาเอาแล้วว่าสูไปเอารถขันแล้วว่า ยังไม่ค่ำแกจะอยู่บ้านได้ยังไงแกต้องออกเลาะก่อน
แม่คือบ่ค่อยเว้ากับพ่อ
ไผ
ลูกสาวนี่
โอ้ยเก่งบอกเก่งอย่างนี้มวนก็อย่างดีดี
ฮะ
มวนดีอยู่นะมัน เหมือนจะไม่เต็มเท่าไหร่ไหมเข้าใจไหมคนอ่ะ
เรียบเรียบ
เออ
เห็นแล้วก็บวก
บ่ร้อนไหม
หลอนด้วยแต่ว่าเว้าเคยว่าบวกห้าบวกสิบไปหลายโพด
แมน
บวกหลายอยู่นี่
เอาจ้าคนคน
บวกหลาย
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราพ่อใหญ่ดอนก็จะขนขึ้นรถแล้วนะคะ ตาดอน อ่ะ